องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูแกต็ตรวมกระบวนแห่ปลากับสั้นยาวถาเรือเพื่อซืบสั้นประเพณีทื่อสิ้นกินพักประจำปี2555 เมื่อวันที่19ตุลาคม2555เวลา8.30นนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่พลกษานนายอกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเกต็ตพร้อมด้วยนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเกต็ตและนายซาโรดอังคณาพิลาศส,สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเกต็ตเข้าวร่วมขบวนแห่พระรอบตัวเมืองภูเกต็ตกับสั้นจาวถาเรือโดยได้ขับรถซ้ำหล่อแจกไอติมรื้องแก๊ดเหลงบานเราให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเกต็ตและนักท่องเที่ยวที่มาชมขบวนตลอดเส้นทางเพื่อสสบานประี สิ้นกินพักจังหวัดภูเก็ตที่มีขึ้นในระหว่างวันที่15กันยายนถึง2 3ตุลาคม2555สำหรับประเพณีคือสิ้นกินพักเชี้ยชายได้เริ่มขึ้นครั้งแรกที่มู่บานไล่ทูหรือในทู่ซึ่งเป็นมู่บานกระทูตตำบลกระทูจังหวัดภูเก็ตคนจีนในกระทูสมัยนั้นมีความเชื่อและศรัทธาในประจีนซึ่งประกอบด้วยเซียนหรือเทวดาไล่องตามหลักตีเตา๋าตีต้นนับทื่อเมื่อมาบุกเบิกพื้นที่ธรรมะห้ากิน จึงห้าวิธีแก้ไขถูกภัยธรรมชาติต่างๆโดยการอัญเชิญพระหรือเจ้าแต่ละองค์ติตนหนับถือมากราบไหว้บูชาให้คุ้มครองปกปองรักษาตนและครอบครัวทอมทิ้นติตนอาศัยอยู่ให้รบเย็นเป็นสุขโดยถั่วกันต่อมาได้มีคณะนิวเดินทางมาจากมืองจีนมาปักลักแสดงอยู่ที่บ้านกระทูแต่ผู้แสดงในคณะนิวเกิดเจ็บป่วยขึ้นจึงมีความเชื่อวา่าพวกตนละเลยไม่ได้ประกอบพิธีกินพัก ซึ่งเคยกระทำเป็นประจำทุกปีที่เมืองจีนจึงตกลงกันประกอบพิธีกินพักขึ้นที่โรงงิวภายหลังการประกอบพิธีกินพักที่โรงงิวเซตแล้วโรภคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ให้ไปจนหมดสิน้นสร้างความประลาดใจให้ชาวกะทูเป็นอย่างมากจึงนําวิธีการประกอบพิธีกินพักเพื่อประกอบพิธีทื่อิีนกินพักในชุมชนชาวกะทูและได้เริ่มพิธีกินพักที่บ้านกะทูตั้งแต่วันขึ้นนึ่งาำไปจนถึงวันขึ้นก้าวขำร่วมก้าววันก้าวขืนเพื่อการทื่อซีนปฏิบัติธรรมชําระร่ราง สุสร้างความเป็นซีรีส์มงคลแก่ตนเองครอบครัวและท้องถิ่น